ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันจันทร์ที่ 8 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะฮะ และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนรายการของช่องอาจารย์เกตุ9นะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เอาละนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์มาทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดี ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศออกไปจากชีวิตเราแล้วนะครับนะก็ออกไปตั้งแต่วันจันทร์นะครับนะก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีอิสระเต็มที่แล้วนะในเรื่องของความไม่คาดฝันในเรื่องของต่างๆ ที่จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับก็ลดหายไปตามกันนะครับด้วยดาวพฤหัสโยกย้ายในครั้งนี้นะครับก็ส่งผลนะครับให้ชาวนะครับราศีมังกรเนี่ยนะโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับนะก็ไม่ต้องวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมนะลักษณะต่างๆ คนอื่นมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคละนะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละดวงเลยนะครับนะก็คือดาวพระอาทิตย์ก่อน นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าสูญเสียเสียหาย ซึ่งตอนนี้ท่านเข้าฤกษ์ไม่ดีคือท่านเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะครับจะแสดงผลหนักเลยในกรณีที่ดาวพระอาทิตย์ปีนี้เป็นกาลกินีนะก็เข้าเพชฌฆาตก็คือจะทำให้เราตัดสินใจบางเรื่องบางราวเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้มีปัญหาและมันก็จะเสียหายเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะเพราะดาวพระอาทิตย์เองตอนนี้สถิตอยู่ในราศีตุลนะครับตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็มีเรื่องนะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานสายงานนิดนึงนะก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะแล้วก็ไปกุมกับนะครับดาว พระพุธเนาะก็อาจจะมีปัญหากับ ผู้มีพระคุณนะหัวหน้างานผู้ที่มีศักดิ์มากกว่านะครับแล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับในเรื่องของลาภผลที่มาจากดาวเจ้าเรือนอังคารด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ย ทำให้เราเซ็งมากกว่าทำให้เราเซ็งกับการงานวิถีชีวิตอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวขอให้อดทนไปก่อนนะครับนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของการงานเพราะมีเหตุมาจากดาวอังคารนะฮะคือตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวอังคารต่อนะครับนะคือดาวอังคารตอนนี้สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผล นะครับแล้วท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัวอย่างนี้ก่อนนะเขาเรียกว่าลาภะส่วนหนึ่งพันธุส่วนหนึ่งนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานนะครับไปกุมกับดาวพระอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแน่นอนจับทีละตัวเลยดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุไปกุมกับดาวเจ้าเรือนมรณะในเรือนการงานก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคนในบ้านคนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้หรือมีเรื่องมาทำให้เราปวดหัวที่มีสาเหตุมาจากลาภผลมาจากเงินทองมาจาก รายรับรายจ่ายลักษณะต่างๆนะครับนะช่วงนี้จะทำให้ยุ่งๆ ฟุ้งๆหน่อยนะครับนะก็จะฟุ้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันจันทร์เนี่ยสำหรับดาวอังคารยังดีอยู่ยังเข้าเทวีฤกษ์แต่ตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันอาทิตย์เข้านวางพิษแล้วนะครับนะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเกี่ยวในเรื่องของ การงานอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเป็นอิทธิพลนะครับของดาวอังคารที่ติดพิษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่ก็ด้วยดาวที่อยู่ในเรือนของกัมมะต้องบอกว่ามันมีทั้งดาวดีและก็มีทั้งดาวไม่ดีก็จะโดนไม่เยอะจะโดนเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเท่านั้นเองนะครับนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดปีนี้1ใน3นั้นไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธหรือดาวพระอังคารถ้าดาวไหนบังเอิญเป็นกาลกินีก็จะหนักหน่อยเกี่ยวกับภพนั้นเดือนนั้นแต่ก็ผมเชื่อว่าดาวอื่นก็เป็นเดชสีมนตรีก็คอยช่วยทำให้มันเบาขึ้นนะครับนะก็ไม่ต้องวิตกกังวลแต่ว่าบางท่านนะครับอาจจะเครียดนิดนึงนะครับนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวร้ายเวลาเข้านวางพิษเนี่ยมักที่จะทำร้ายดาวรอบๆข้างนะครับนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับนะส่วนดาวพระพุธอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันต่อ ดาวพระพุธเองเนี่ยท่านนะครับส่วนหนึ่งนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับในราศีกันและอีกส่วนหนึ่งท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับนะในราศีเมถุน ก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของวันจันทร์ก่อนนะครับวันอังคารอันเนี้ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พยายามอย่ามีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ที่มีอำนาจวาสนามากนะวันจันทร์อังคารเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าไปสร้างศัตรูนะครับกับคนที่ มีอำนาจบาดใหญ่มากกว่าเรานะก็คือหัวหน้างานเรานั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะตอนนั้นเราติดพิษนะครับนะดาวพระพุธติดพิษก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดคำจานะครับนะกระทบกระทั่งกันในระบบของการงานสายงานหรืออาจจะมีการหักหน้ากันในลักษณะต่างๆในที่ประชุมนะแล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เคืองนะในช่วงวันจันทร์วันอังคารนี้พยายามเบาๆไว้นิดนึงนะครับนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกรรมะนะมันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานแต่แน่นอนดาวเจ้าเรือนสุภมกรรมนะคือโอกาสนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานเราก็ยังคงมีโอกาสอยู่นะครับแต่หลังจากนั้นต้องบอกว่างี้ นะพอดาวพุธนะพอวันพุธนะวันพฤหัสเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธจะให้คุณเพราะจะเข้านวางผูกเอกนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเข้าเทวีฤกษ์ก็เท่ากับว่าต้องระมัดระวังอยู่แค่ประมาณ2วันนะก็เท่าว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะให้คุณนะดาวเจ้าเรือนสุภะจะแสดงผลในเรือนการงานนั่นหมายถึงว่าเรามี โอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะครับเรามีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทนู่นนี่นั่นลักษณะต่างๆนะให้ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธเนี่ยให้คุณนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นะแต่ว่าดาวอังคารให้โทษก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะต่อไปนะครับนะเรามาดูกันต่อก็คือดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยโอเคส่วนหนึ่งนะครับท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศตอนนี้วินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงิน นะก็ระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยซึ่งเวลาดาวใหญ่ย้ายเนี่ยนะครับจะมีเอฟเฟกต์อยู่ประมาณ3วันก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับไอ้ส่วนเนี้ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะสำหรับชาวนะ ราศีนะครับมังกรเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะ คิดเครียดหน่อยนะครับนะในช่วงที่ดาวพระจันทร์เองเนี่ยอยู่ในเรือนของ ราศีธนูนะครับนะช่วงนั้นจะยุ่งๆนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับในช่วงของวันจันทร์อังคารพุธนะครับก็คือจะไปกุมอยู่กับดาวพระศุกร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลูกหลานนะครับคือตอนเนี้ยดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เนี่ย ท่านไปอยู่ในภพวินาศ รออยู่แล้วนะพอดาวจันทร์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของความเสียอารมณ์ความเสียรู้สึกกับเพื่อนร่วมงานนะครับนะกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะช่วงนั้นประมาณ3วัน ให้มีสตินิดนึงนะครับเพราะดาวเดินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดบังเอิญในช่วงวันนั้นนะครับที่มีปัญหากันคือในช่วงวันจันทร์วันอังคารนะครับวันพุธเนี่ยนะให้อารมณ์เย็นก่อนแล้วก็ค่อยไปเคลียร์กันนะครับนะในวันพฤหัสนะครับกับวันศุกร์นะฮะไปเคลียร์เพราะตอนนั้นดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาทับลัคนาคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับนะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรก็คือให้ระวังครับ3วันนะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธเท่านั้นเองนะแล้วประจวบเหมาะดาวพฤหัสย้ายด้วยนะครับก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ทำให้เราหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาละ นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่วนหนึ่งเองท่านก็มาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับนะสหชะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ การเงินนั่นหมายถึงว่าตอนนี้เรามีเกณฑ์ที่จะ เข้าสังคม นะครับหรือสังคมมาหาเราเนี่ยมีการชักชวนหรือชักนำนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองก็ต้องอยู่ว่าในพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยนะครับมีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในราศีนะครับกลุ่มไหมถ้าไม่มีใครเป็นกาลกินีเลยและไม่เป็นศัตรูอันนี้ให้คุณแน่นอนแต่ถ้าบังเอิญมีดาวไหนเป็นกาลกินีก็ให้ระมัดระวังจงหนักนะครับมีเกณฑ์ที่เพื่อนนะครับนะจะมาเบียดเบียนในเรื่องของการเงินได้เหมือนกันหรือคนสนิทหรือเพื่อนฝูงนะครับนะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าในเรือนสหชะยังไง3วันแรกต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยอิทธิพลของดาวที่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆฤทธิ์เดชท่านจะเยอะนะครับก็จะไปสัมพันธ์ดาวที่กองกันอยู่ในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะ มันก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับนะก็แล้วแต่ว่าณตอนนั้นทักษะของท่านใดเป็นยังไงนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะส่วนหนึ่งในราศีพฤษภ แล้วท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีนะครับมังกรจะยุ่งเกี่ยวเรื่องของการงานนิดนึงนะครับ ยุ่งเกี่ยวเรื่องของการปกครองบุตรบริวารลูกน้องแต่ผมก็มองว่ายังคงไปได้อยู่นะครับด้วยอิทธิพลฤกษ์เนี่ยให้คุณคือตอนนี้ดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับในช่วงวันจันทร์วันอังคารเนี่ยท่านเข้าทลิโทฤกษ์นะทลิโทฤกษ์ก็แปลว่าเลิกขอนะครับเลิกทำความตกลงนะก็ถ้ามีอะไรยังไงกับบุตรบริวารลูกน้องก็คุยกันอะไรกันนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยในวันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ เข้านวางปุกเอกนะครับก็คือคุ้มโทษคุ้มภัยก็คือดาวพระศุกร์นะเราดูแล้วเฮ้ยเหมือนเข้าวินาศเหมือนมันจะแย่ๆนะแต่ก็ยังคงไปได้อยู่นะครับนะก็ด้วยอิทธิพลฤกษ์ก็ช่วยไว้พยุงไว้นะครับนะส่วนวันอาทิตย์ก็เข้ามหัทโนฤกษ์ก็ไม่เป็นไรนะนั่นหมายความว่าถ้าตัวเราเองไปทำอะไรมันถ้าไม่ทำเรื่องที่มันผิดร้ายแรงยังไงก็ได้อภัยอยู่นะครับนะด้วยอิทธิพลฤกษ์ที่ช่วยไว้แต่ถ้าเกิดไปทำอะไรที่มันแรงจนช่วยไม่ได้เลยนี่ก็จะลำบากเหมือนกันนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูพระราหูกันนิดนึง นะครับดาวพระหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับณตอนนี้ก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะไอ้ตรงนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะเพราะต้องบอกว่าดาวพระราหูตอนนี้เนี่ยท่านอยู่ตรงนี้มายาวนานแล้วก็ไม่มีดาวอะไรมาเล็งนะผมมองว่าสัปดาห์นี้นะครับยังการเงินยังโอเคอยู่แต่สัปดาห์หน้าต้องระมัดระวังแล้วเพราะเดี๋ยวจะมีดาวกองเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกกันเยอะมากนะมันย่อมส่งกระแส เอฟเฟกถึงอ่ะพอสมควรแหละนะครับแล้วก่อนหน้านั้นเองก็ยังมีการตีโกนนะอยู่ในราศีกันตั้งหลายดวงก็ส่งกระแสถึงตอนนี้ท่านก็เบาๆหน่อยนะไม่มีใครไปยุ่งกับท่านแล้วก็ได้รับผลดีนะฮะเกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนในลักษณะต่างๆก็อยู่ที่ความชำนาญการพิเศษอะไรของเรานะครับนะก็ยังคงหาเงินหาทองได้อยู่นะครับนะส่วนดาวพระเกตนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่า นะครับท่านเองนะครับไปอยู่ในภพอรินะดาวพระเกตอยู่ในภพอริเนี่ยถ้าเอาตามหลักแล้วมันจะหมายถึงว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีเคราะห์กรรมเหมือนกันนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระเพราะว่าตอนนี้ดาวพระเกตเนี่ยเข้าฤกษ์แรงนะครับเข้าฤกษ์แรงเลยนะครับในช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธเข้านวังพิษเลยนะครับนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของแต่ละใครเนี่ยที่ดาวพระเกต ให้ไม่ให้คุณนะฮะมันก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในลักษณะต่างๆนะแล้วอยู่ในเรือนอริก็จะเป็นในเรื่องของข้อกรรมโรค อย่างนี้นะสุขภาพอย่างนี้นะหนี้สินอย่างนี้นะออกได้นะครับออกได้แล้วก็ตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์เลยก็เข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเจอเรื่องอะไรยุ่งๆนะครับนะเกี่ยวในเรื่องของ หนี้สินหรือเกี่ยวเรื่องอะไรยังไงเนี่ยนะต้องมีการวางแผนดีๆนะครับถ้าเกิดคนไหนมีหนี้สินเยอะนะครับก็หาโอกาสสวดคาถาปลดหนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสลักษณะต่างๆเข้ามาแล้วถ้าเกิดท่านใดเคราะห์กรรมรู้สึกเยอะเหลือเกินในช่วงนี้นะครับนะให้สวดคาถามหาเมตตาใหญ่ป้องกันไว้เลยนะครับนะหนักจะได้กลายเป็นเบาซึ่งนะครับก็สามารถดูในช่องผมนะครับนะก็นะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกใจก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลข3เลข5เลข9เพื่อทำให้ YouTube เห็นช่องผมนะครับและท่านใดถูกใจมากเข้าไปอีกนะครับก็จะสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟนะครับก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ